วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แซนดี้พาดูนะคะ เอฟ ซี ที พี ทุกท่านคะวันนี้แซนจะมาขอ เอ่อพูดถึงว่าทำไมถึงได้มีความมั่นใจ ว่าลุงไม่ได้ทำเด็ก และมีอะไรหลายอย่างที่มันเป็นเหตุเป็นผล ให้เราใช้ ความคิดของเราเองเอ่อมุมมองของเราเองไปแยกแยะ จากเวลาที่เราติดตามลุงมา คือเราติดตามจริงๆตั้งแต่วัน วันแรกที่เกิดเหตุ แล้วก็หลังจากที่เกิดเหตุเราไปยืนอยู่เหมือน เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงที่ YouTube เข้ามามี มีความสำคัญกับในข่าวในสื่อนี้ในในในกรณีคดีนี้นะ เพราะว่ามันเป็นพิเศษคือมี YouTube เกิดใหม่ขึ้นมาเยอะมากที่เรามันเป็นเหมือนตัวแทนที่เราได้มองเห็นอะไรหลายอย่าง เช่น ถ้าข่าวอื่นๆเราอาจจะไม่ได้เข้าไปนะ ไม่ได้เข้าไป ไม่ได้เข้าไปเราก็ไม่ได้รู้นอกจากสื่อใหญ่เขาเข้าไป แต่สื่อใหญ่ส่วนมากเขาจะทำงานคือ เอ่อเข้าไปแป๊บเดียวพอข่าวจบหรือข่าวซาเขาก็ออกมา แต่ YouTube เขาได้ติดตามชีวิตของลุง เราถึงได้เห็นอะไรหลายอย่างมากจากการที่ เราติดตามมาตั้งแต่แรกแล้ว แล้วก็เลยเป็นสาเหตุว่าเราอ่ะไม่เชื่อว่าลุงจะเป็นคนทำและ อะไรก็แล้วแต่คนเราอ่ะถ้าได้ทำจริงอ่ะ แล้วก็มีกล้อง YouTube ถ่ายมาจาก สามสี่ ปีเนี่ย เขาไม่มีอะไรที่เป็นที่ให้เรารู้ว่าเขาทำเลย ไม่ใช่เขาเอ่อไม่ใช่เขาแต่งเรื่อง ไม่ใช่เขาปั้นเรื่อง หรือไม่ใช่เขาเอ่อเสแสร้งทำไม่เล็ดลอดพิรุธออกมาให้ใครเห็น แต่นั่นคือเขาไม่ได้ทำจริงๆ เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ถ้าเขาได้ทำมันก็ต้องหลุดออกมาใช่ไหม และระยะนี้มันเป็นใกล้เหลืออีกสิบกว่าวันแล้วที่จะถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะ เป็นวันที่วันพิพากษาทำไม ถึงได้มีข่าวออกมาอยู่เป็นระยะระยะว่าวงนอกบ้างวงในบ้างว่าคดีของลุงเนี่ยลุงจะเป็นจะยกฟ้องอย่างง้นอย่างนี้มันเป็นสาเหตุว่า อ่า YouTube ฝั่งโน้นบางคนออกมาพูดว่าพวกเขาไม่เคยออกมายืนยันเลยว่าฝั่งโจทก์จะชนะอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้มีแต่ฝั่งจำเลยนี่แหละมันเหมือนเป็นการละเมิดศาลว่าชนะชนะอย่างนั้นอย่างนี้ อยากจะบอกว่าสื่อบางช่องนะ เราไม่ได้พูดเองเราก็ได้มาเอาและเราก็ไม่ได้ละเมิดศาล มันมาจากความคิดเห็นของผู้รู้หรือผู้ที่เขารู้กฎหมายหรือผู้ที่เขาประสบเหตุการณ์มาก่อนเขาอาจจะมีเขาเรียกประสบการณ์นะนะเขาถึงได้ออกมาพูด ในความคิดของเขาจนมันหลายคนที่พูดออกมาในแนวโน้มเดียวกันว่าน่าจะไม่มีความผิดน่าจะยกฟ้องเอาเอาหลายๆความคิดหรือหลายๆหัวสมองเอามาบวกกันเนี่ยนะมันก็เลยออกมาเป็นกลุ่มกลุ่มใหญ่ข่าวข่าวในกลุ่มใหญ่ก็เลยมามาโมเมว่า พวกเราบ้างหรือฝั่งโจทก์ฝั่งจำเลยบ้างไม่ละเมิดศาลออกมาพูดทำไมเราไม่เคยพูดออกมาพูดว่ายกฟ้องยกฟ้องยกฟ้องอย่าลืมนะบางคนที่ออกมาพูดน่ะไม่ทำ YouTube ด้วยซ้ำไปแต่เขารู้จักกับคนที่ทำ YouTube ที่อาจจะมีเอ่ออย่างเช่นทนายอย่างเช่นเจ้าหน้าที่ที่เขามีเพื่อนที่มียศเยอะกว่าที่เขาออกมาพูดแล้วเขาก็เอาเห็นด้วยกับคำพูดเหล่านั้นเอาออกมาพูดจริงๆแล้วฝั่ง YouTube พวกเราไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าจะยกหรือไม่ยกเราก็ต้องรอวันที่สามสิบเอ็ดแต่ที่เราพูดไปในสิ่งที่เรารับรู้มาจากสิ่งคือจาก จากจุดที่เราน่าเราคิดว่าน่าเชื่อถือได้จากข่าวคือเหมือนว่าข่าวกองแล้วอะประมาณเนี้ยนะเอ่อข่าวกองแล้วหรือไม่กองหรือถึงจะไม่กองแต่เราเชื่อถือคนที่พูดเพราะเขาเป็นอดีตโน่นหรือเป็นอดีตนี่หรือเป็นคนรู้กฎหมายโน่นนี่นั่นก็แล้วแล้วไปแล้วแต่นะ แล้วก็ฝั่งโน้น YouTube ฝั่งโน้นเคยพูดบอกว่ามีแต่ฝั่งเราอ่ะพยายามที่จะละเมิดศาลพูดยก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 ชนะชนะอย่างนั้นอย่างนี้ฝั่งโจทก์ไม่เคยเลยเหรอ ไปฟังไอ้แบบพญาแหลนะ มันยิ่งมันยิ่งเยอะ เราเราไม่เคยพูดถึงเปอร์เซ็นต์เลยนะเราบอกว่าโอ้ยโอกาสยกมีเยอะทุกคนก็บอกว่ายกยกยกอย่างง้นอย่างนี้หรือชนะอย่างง้นอย่างนี้เราไม่เคยพูดถึงเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไป ไปดูบักพญาแหลสิ YouTube ช่องไหนฝั่งโน้นอ่ะที่บอกว่าพวกเราอ่ะละเมิดศาลพูดแบบ ฝั่งของตัวเองฝั่งโจทก์อ่ะไม่เคยพูดเลยไปฟังบักพญาแหลนะชนะอะไรล้าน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 เปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไปนะไปฟังนะคะ
แน่นอนคดีนี้ยังไม่ปิดครับ มีนายตำรวจหลายๆท่านนะฮะซึ่งเป็นอดีตตำรวจดังเนี่ยก็ออกมาวิเคราะห์มาพูดคุยนะฮะมาชี้ประเด็นว่าเอ๊ะมันทำไมเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้วันนี้นะฮะจะไปฟังอีกมุมมองหนึ่งนะครับผ่านทางพลตำรวจเอกอชิรวิทย์สุพรรณเภสัชครับท่านเป็นอดีตรองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับหนุ่ม
คดีของเด็กคนหนึ่งนะฮะซึ่งหายออกจากบ้านไปวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมปีหกสาม สามขวบเท่านั้นเองนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับวันที่สิบสี่ ชาวบ้านเนี่ยไปเจอศพของน้องชมพู่ในสภาพเปลือยกายนะฮะอยู่บนภูเขานะที่ตำบลกกตูมดงหลวงมุกดาหาร ห่างไปมาสักสองกิโลเมตรขึ้นไปหลายคนบอกว่าโอ้ไอการขึ้นไปบนนั้นเนี่ยมันยากลำบากเหลือเกิน นะฮะมีทั้งเขามีทั้งอะไร ตอนนั้นมีการคาดการณ์ว่าน้องน่าจะถูกคนอุ้มไปแล้วก็สังหาร เรื่องนี้ทางคุณอามองยังไงฮะ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ พื้นที่ที่เป็นที่เกิดเหตุเนี่ยผมเคยรับราชการที่นั่น
ครับ
นั่นจึงเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้พื้นที่นั้นเป็นอย่างไร สภาพอากาศเป็นอย่างไร นะครับเป็นป่าเขาอย่างไร นะครับแล้วก็มีโอกาสที่ การ เหตุที่เกิดเนี่ยโอกาสที่จะแสวงหาพยานหลักฐานข้อมูลเพื่อพิสูจน์ความผิดเนี่ย
ครับ
ไม่ง่าย ตรงนี้คือประเด็นสำคัญที่สุด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมรับเชิญคุณหนุ่มมาเนี่ยก็ด้วยเหตุผลว่าอยากจะให้สังคมและสื่อ
ครับ
ทุก ทุกแห่ง
ครับ
ลองฟังจากผมจากปากผมโดยไม่ต้องไปแปลงสารเพราะว่าในฐานะเป็นครูบาอาจารย์ตำรวจเนี่ยผมจะพูดอะไรทำอะไรเนี่ยมันต้องรอบคอบ
ครับ
และมันต้องมีหลักวิชาประกอบไม่ใช่พูดชุยๆ
ครับ
นึกอยากจะพูดอะไรก็พูดนะฮะต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ตำรวจเนี่ยได้ทำงานเนี่ย ตามความเป็นจริงไม่ได้ทำตามกระแสสื่อหรือสังคม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบทเรียนที่ผ่านมามันหลายๆ ครั้งที่ตำรวจทำอะไรผิดพลาดเนี่ย มันก็จะถูกตำหนิติเตียน
อืม
ตำรวจยุคนี้นะครับ ที่พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาเป็นผู้บัญชาการตำรวจเนี่ยจะทำอะไรเนี่ย เราระดมทรัพยากรบุคคลเท่าที่เราคิดว่ามีความรู้ความสามารถลงไปช่วยกัน
ครับ
คดีนี้อยากจะเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบเลยนะครับว่า เราใช้ทรัพยากรทรัพยากรบุคคลมากที่สุด
อืม
เชื่อไหมครับว่าเราดึงคนที่มีความรู้ความชำนาญในการสืบสวนในป่า จากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เอาขึ้นมาร่วมงานด้วย
ในในการไปไปไปการตามหาเรื่องคดีของน้องชมพู่เนี่ยนะฮะ
ในการนี้นะครับเพื่อจะ ในการตามหาคดีน้องชมพู่เนี่ย ผมทราบในรายละเอียดทั้งหมดเพราะว่า
ผมถามท่านอย่างนี้ชุดนี้ถือว่าเก่งไหม
เก่งครับคือหมายความว่าเราจะ
เอาเป็นเอาเป็นว่าเบอร์หนึ่งในประเทศไทยหรือยัง
แปลว่าแปลว่าอย่างนี้ดีกว่าว่า เหตุเกิดที่ไหนอย่างไรนั้นเนี่ยมันต้องเป็นความถนัดจัดเจนของแต่ละบุคคล
ฮะ
นะครับ การทีมงานที่ลงไปทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เฉพาะที่ดึงมาจากภาคใต้อย่างเดียว
อืม
การวิเคราะห์ข่าวการวิเคราะห์ ข้อมูลต่างๆเนี่ยเราใช้คนที่มีประสบการณ์จากนครบาลก็ไป
ครับ
นะครับจากภาคสี่ซึ่งผมเป็นผู้จัดการที่นั่นมาก่อนเนี่ยเราระดมคนทั้งหมดไปอยู่ที่นั่น
อืม
ต้องใช้คำว่าปูพรมในการหาพยานหลักฐานเพื่อ
ณวันนี้ผ่านไปที่ท่านบอกมาว่าชุดนี้เก่งที่สุดแล้ว วันนี้ก็ยังไม่ไม่ปิดเลย
เรายังไม่สามารถหาพยานหลักฐานที่จะชี้ชัดว่าพิสูจน์ว่า ใครเป็นผู้ต้องหารายนี้เลย
แน่นอนนะคะ เอฟ ซี ที พี ทุกท่าน มันแค่แค่เหลืออีกสิบกว่าวันจะถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่จะถึงวันพิพากษานะ แซนอยากจะมาให้กำลังใจลุงป้า แล้วก็อยากจะมาให้กำลังใจ ทีม เอฟ ซี ที พี หรือ YouTube ที พี ทุกท่านนะคะ แซนมีความมั่นใจมากๆนะมีความมั่นใจมากๆ แล้วแซนก็ขอเอ่อเขาเรียกอะไร ค้านความรู้สึก ขอค้านความรู้สึก โดยเฉพาะฝั่งโจทก์ฝั่งผู้สูญเสีย ฝั่งนางหวายนะคะ อ่าและก็ฝั่ง YouTube ฝั่งโน้นหรือ เอฟ ซี ฝั่งโน้นอันนี้อันนี้เป็นรองก็แล้วกันไอ้ด้วยเฉพาะตัวนางหวายเอง ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเอ่อขบวนการจบลงและรอวันพิพากษา นางหวายจะออกมาพูดประจำว่ามีความเชื่อมั่นมีความมั่นใจในผบตรตอนนี้ก็บอกมีความมั่นใจในพยานหลักฐานพยานอ่าพยานปากพยานหลักฐานพยานเอ่อที่เกี่ยวกับการพิสูจน์ เส้นผมอะไรก็แล้วแต่คือนางจะพูดมาตลอดในระยะเป็นเดือนสามเดือนเนี่ยนะจะพูดมาตลอดคือนางมีความมั่นใจและจะเอามาหยิบมาอ่ายก มาอ้างว่า เขาทำงานกันเหนื่อยมากนะเขาหาหลักฐานกันหามรุ่งหามค่ำนะ หรือเวลาไทม์ไลน์ที่ลุงพูดอ่ะ พูดแล้วพูดเอกพูดแล้วพูดอีกไม่เหมือนเดิมนะความจริงไม่ต้องพูดเหมือนเดิมคือพยายามที่จะบอกว่าลุงเป็นคนทำเด็กนะแซนมีหลักฐานยืนยันว่าความคิดของท่านผู้นี้เป็นความคิดของแซนเป็นความคิดที่แซนคิดอย่างนั้นมาตลอดนะแล้วแซนอาจจะไปตรงกับใครอีกหลายคนที่ท่าน ท่านผู้นี้ที่มีความรู้คนนี้นะคะอดีตเป็นคนนี้ออกมาพูดแบบนี้แซนเชื่อว่าทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ลุง จากคดีเนี้ยนะ ที่สังคมมองว่าลุงไม่ผิดครึ่งต่อครึ่งอ่ะเนี่ยนะเขามาฟังผู้ใหญ่ท่านนี้มันจะตรงกับที่เราคิดไว้เลยว่า นางหวายมึงเอาอะไรมามั่นใจนักหนาเดี๋ยวบอกว่าเรามีอาวุธลับเดี๋ยวเรามีคลังอาวุธโน่นนี่นั่นคือคุณก็เจตนาที่จะมาพูดข่มหรือมาพูดเพื่อให้ เอฟ ซี คุณชื่นใจว่าฝั่งโจทก์อ่ะ อ่าไม่ได้ใส่ร้ายจำเลยจำเลยนั่นแหละคือกระทำผิดจริงหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เราจะให้มาฟังคลิปนี้ นะคะมันเป็นคลิปที่ ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมิถุนายน ปีสองห้าหกสามก็หลังจากที่เกิดเหตุได้ไม่นานนะมีอดีตนะตำรวจ มีอดีตตำรวจยศก็คือพลตำรวจเอก อาชีรวิทย์สุวรรณ เภสัชนะคะ ท่านมาพูดรายละเอียดนะคะจะให้ทุกคนมองอย่ามีอคตินะคะมองทั้งฝ่ายโน้นก็ได้ฝ่ายนี้ก็ได้ในวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยนะคือแซนอยากจะให้ไปฟังแบบนี้แต่เท่าที่แซนติดตามนางหวายมามันพูดโอเวอร์โอลังการหรือเวอร์เวินเวอร์มากโอ้ยเราชนะนั่นเราชนะนี่เรามีเรามาฟังในช่วงนี้ก่อนนะคะแล้วเราก็ค่อยไปต่อนะคะ
แล้วในมุมของท่าน
จากการตรวจพิสูจน์ศพน้องชมพู่ ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ไม่ใช่สองครั้ง
อ่า ฮะฮะ
น้องชมพู่นี่เมื่อได้ศพแล้วเนี่ย ไปตรวจครั้งแรกที่โรงพยาบาลอำเภอ
ครับ
ก็ปรากฏว่า หมอลงความเห็นว่าตายเพราะดีไฮเดรต คือขาดน้ำ
ครับ
นะครับหรือที่ภาษาที่เราสื่อกันใน
ฮีสโต
heat stroke
อ่า
นะฮะเพราะว่ามันร้อนมากมุกดาหารเป็นดินแดนที่ร้อนที่สุดเลย
ครับ อืม
สี่สิบองศา
ครับ
แล้วพฤษภาเนี่ยร้อนมาก
โอเค
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อ น้องชมพู่อยู่ในเหตุ ตกอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นเนี่ย
อืม
ก็ทำให้ เสียชีวิต หลังจากที่เข้าป่าไปจะเป็นใครอุ้มไปอย่างไรต่างก็ไปก็ตามแต่ว่าสำคัญที่สุดตัวน้องชมพู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับผมเรียนไปหาหลักฐานคนอื่นเข้ามาไม่ได้เลยดีเอ็นเอทั้งหมดเส้นผมเส้นขน นะครับ
ไม่มี
ไม่มีของคนอื่นที่มาแปลกปลอม
เดี๋ยวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางท่านรองขออนุญาตท่านรองก่อนเลยตอนนี้กำลังจะบอกว่าอันนี้แยกเป็นสองมุมถูกไหมฮะมุมหนึ่งนะครับเป็นไปได้ว่าน้องอาจจะเสียชีวิตเองโดยที่ไม่ได้มีใครไปฆ่าอีกมุมหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่า น้องจะเดินขึ้นไปเองก็ได้หรืออาจจะมีคนอุ้มขึ้นไปก็ได้
เป็นได้ทั้งสองมุม แต่มุมที่คนอุ้มขึ้นไปเนี่ยเรายังหาหลักฐานไม่พบ ตรงนี้เองต่างหากที่เป็นปัญหา เนื่องจากว่าการพิสูจน์หลักฐานเนี่ยผมเรียนอย่างนี้เลยคดีนี้ จะสาวถึงตัวคนร้ายได้เนี่ยที่กระทำต่อน้องชมพู่มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เท่านั้นที่จะพิสูจน์หลักฐานทางพยานมันมีสามอย่าง
ครับ
พยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุ
ครับ
ตอนนี้ตัดเรื่องเอกสารไปเหลือวัตถุพยานกับพยานบุคคลพยานบุคคลก็แบ่งเป็นสองประเภท ประจักษ์พยานคือเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเห็นตอนที่น้องชมพู่ถูกทำร้ายตาย นะครับกับพยานแวดล้อมกรณีคือเห็นทั้งน้องชมพู่เดินไปเดินไปกับใครหรือเดินไปเองคนเดียว
อืม
ทั้งหมดเนี่ยไม่มี
ครับ
พยานบุคคลที่จะเห็นทั้งแวดล้อมกรณีและประจักษ์พยานไม่มีเลย
ไม่มีเลย แต่ทีนี้ในมุมที่ท่านบอกว่าโอเคต้องพึ่งหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างเดียวเท่านั้นเนี่ยใช้คำว่าอย่างเดียวเท่านั้น
ตอนนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับ ผมมั่นใจว่าเฉพาะนิติวิทยาศาสตร์เท่านั้นที่จะพิสูจน์ได้
แต่วันนี้นิติวิทยาศาสตร์ก็ยัง
คือมันเอามาเอามาตรวจ
ไม่มีอะไรคืบหน้า
ดี เอ็น เอ ตรวจทุกอย่างเส้นผมเส้นขน แม้กระทั่งกางเกงน้องชมพู่ที่มีคราบนี่นะฮะตอนต้นเนี่ยทางพิสูจน์หลักฐานเนี่ยดีใจว่าน่าจะมี ดี เอ็น เอ ของคนอื่นเปล่าครับกลายเป็นสารคัดหลั่งของน้องชมพู่
สรุปคือตอนนี้ยังไม่มีอะไรของใครเลย
มันมันไม่มีฮะต้องเรียนอย่างนี้นะผมจะยกตัวอย่างให้ฟังสั้นๆเลย
อ่า
คดีฆ่าแหม่มที่ ที่สมุยเมื่อผมเป็นรองผบเนี่ย
ครับ
อันนั้นยังง่ายกว่าคือหมายความว่าจากจุดนี้ไปจุดนี้แหม่มอยู่จอยปาร์ตี้กับเพื่อนแล้วเดินผ่านชายหาดเข้าไปเนี่ย
อืม
ไปถูกข่มขืนที่เขื่อนที่ โขดหิน
กดหินครับ
นะครับ ตำรวจลงไปทีมที่เก่งที่สุดคือท่านอัศวินผู้ว่ากทมเดี๋ยวนี้กับ
อืม
ท่านจักรทิพย์ชัยจินดาผบเดี๋ยวนี้เนี่ยลงไปสามอาทิตย์ผมเป็นรองผบต้องลงไปให้บินขึ้นบินลงไปแถลงข่าวภาษาอังกฤษภาษาไทยตอนนั้นผมเป็นโฆษก
ครับ อืม
ประจักษ์พยานไม่มีมีแต่พยานแวดล้อมกรณีว่าแหม่มลาแล้วเดินไป
ครับ
เชื่อไหมครับร่องรอยต่างๆไม่มีเลย
อืม
แต่เราได้ ดี เอ็น เอ
อ่า
ในช่องคลอดของแหม่ม ท่านอัศวินกับท่านจักรทิพย์เนี่ย จูงมือกันเดินไปตอนตอนกลางคืนตามไทม์ไลน์ที่แหม่มไป
ครับ
แล้วก็มองไปหยุดที่ชายหาดแล้วมองออกไปนอกทะเล
อืม
ถึงได้เห็นแสงไฟ นี่ท่านอัศวินเล่าผมฟังเอง
ครับ
ตอนที่ผมลงไปอ่ะ
อืมอืม
ถึงได้เอาคนเรือมาสอบแล้ว ดี เอ็น เอ ตรงกัน
ครับ ทีนี้
นี่แหละครับ
ถ้าย้อนกลับมาคือท่านจะบอกว่าไอ้ตรงนั้นมันยังมี ดีเอ็นเอ
ยังมีดี เอ็น เอ ทีนี้มันไม่มีไม่มีปัญหามันคือว่าเราไม่สามารถจะหาหลักฐานได้คราวนี้ผมอยากจะเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ
แต่วันนี้ไม่มี ฮะ
คดีนี้เนี่ย ถ้าไม่มี ดี เอ็น เอ ไม่มีอะไรต่างที่จะพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ได้เลยว่าเป็นของใครใครมาเกี่ยวข้อง มันก็ต้องปิดคดีไว้ก่อนยังไม่หมดอายุความต่อเมื่อการปรากฏขึ้นมาในอนาคตว่า
อืม
มีใครมากระทำความผิด
ฮะ
แน่นอนเปิดคดีขึ้นมาทำใหม่ได้
อืม
แต่สำคัญที่สุด อยากจะเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบด้วยว่า สังคมที่กำลังตรวจสอบตำรวจเนี่ย
ครับ
ทำให้ตำรวจเนี่ยเป็นเป้ากระสุนตกอยู่ตำรวจจะทำอะไรล่วงล้ำก้ำเกินในขอบเขตของกฎหมายไม่ได้
ฮะฮะ
สำคัญที่สุดไม่ได้ จบที่ชั้นตำรวจ
แต่นะ
แต่เดี๋ยวคุณหนุ่มฟังนี้
อ่าอ่าเชิญเชิญฮะ
เดี๋ยวประชาชนจะไม่เข้าใจจบที่ชั้นตำรวจไม่ได้ครับ
อ่าเชิญครับ
ตำรวจต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
อ่า
ขณะนี้ยังไม่มีผู้ต้องสงสัยลุงเลิงอย่าพูดอย่างนี้ไม่ได้
อืม
นะครับ ถ้าปรากฏว่ามี เพียงพอที่จะออกหมายจับก็แย่แล้วตอนนี้
แต่ตอนนี้เขาบอกว่ามีลุงก็เป็นผู้ต้องสงสัยนะ ลุงโกนหัวเลยนะฮะตอนนี้
คืออย่างนี้นะครับ ผมว่ากระแสสังคมเนี่ยไปพาดพิง ยังพิสูจน์ไม่ได้เพราะไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดในตัวลุงที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับ ที่เกิดเหตุเลยผมยืนยันตรงนี้
ก็ก็เดี๋ยวก่อนนะฮะที่ข่าวที่ออกมาแล้วฮะที่บอกว่ามีเอ่อ
แต่ นั่นคือข่าวครับ
อุ๊ย
นั่นคือข่าวแต่ความจริงที่เป็นปรากฏเนี่ยอย่าฟังเพราะว่าปากคนที่มันออกไปในลักษณะที่สื่อสารมันแปรผันได้ เมื่อกี้ยังเมื่อกี้คุณฟังคุณหนุ่มยังพูดเลยว่า
ครับ
นะข่าวเนี่ยมันถูกเติมใส่สีตีไข่ไปได้เรื่อยๆ
อืม
เราต้องเอาความจริงเราจะต้องพิสูจน์ความผิดคนที่ทำผิดจริงไม่ใช่ไม่ใช่จับแพะแกะลามาล่อ
อืม
อย่างนั้นตำรวจแย่แล้วเรื่องไม่ได้จบที่ตำรวจท่านทั้งหลายต้องทราบนะครับ มันต้องต้องถูกส่งหลักฐานสำนวนการสอบสวนรวมทั้งตัวผู้ต้องหาไปให้พนักงานอัยการตรวจดูว่าเพียงพอที่จะฟ้องศาลไหม
ท่านครับ
ไปถึงศาล
อ่ะ
ศาลก็ต้องตัดสินอีก
ฟัง
ครับผมสวัสดีครับ
ลุงพลสบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
เราไม่ได้คุยกันเลยนะฮะ
ครับ
ลุงพลตอนนี้ขอโทษนะครับตกเป็นผู้ต้องสงสัยใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าทำไมอะไรเป็นที่มาของการที่ตำรวจเขาบอกลุงเป็นผู้ต้องสงสัยครับ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อ่าตัวลุงเองเนี่ยเห็นบอกว่ามีเอ่อเรื่องของ เขาสงสัยว่าลุงเองเนี่ยนะฮะเอาเสื้อผ้าของน้อง นะครับขึ้นไปบนเขาตอนที่พบศพน้องแล้วประมาณว่าลุงไปรู้ได้ยังไงว่าน้องไม่ได้ใส่เสื้อผ้าถูกไหมฮะ
ครับคือ เสื้อผ้าที่เตรียมขึ้นไปให้น้องชมพู่น่ะเป็นพ่อน้องชมพู่เตรียมให้ครับ
อืมแล้วก็ฝากลุงขึ้นไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ลุงเตรียมนะครับ
อืม นะฮะ
ครับพอดีพ่อน้องชมพู่เขาฝากให้ผมนำขึ้นไปให้ลูกสาวเขาเขาบอก
ครับ เอ่อแล้วก็มีกรณีที่เขาบอกลุงเองเนี่ยมีปัญหานะฮะกับทางพ่อแม่ของน้องชมพู่
ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะนำมาซึ่งการโกรธแค้นไปกระทำเหตุแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะคือเรื่องนี้ทางลุงพลจะชี้แจงยังไงครับ
ก็สำหรับเรื่องครอบครัวของ น้องชมพู่กับครอบครัวผมเองนี่ก็ ไม่ได้มีอะไรที่ทะเลาะกันถึงขนาด เป็น เป็นเรื่องเป็นราวขนาดถึงต้องมาทำอย่างนี้ครับ
ต้องไปฆ่าไปแกล้งกันขนาดนี้
ใช่ครับแล้วก็อาศัยกันเวลาทำงานก็ อย่างปีนี้ล่าสุดเขาก็ไปปลูกมันผมก็ไปช่วยเขาอยู่ครับ
อืม
ก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรรุนแรงเนื้อหาทั้งหมดครับผมก็ยังไป
ครับ เห็นล่าสุดนี่บอกว่าลุงเองก็ เครียดเหมือนกันเพราะเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมถึงถูกเรียกไปสอบบ่อยเหลือเกินถูกไหมฮะแล้วก็ถูกห้ามออกจากพื้นที่ด้วย
ครับก็คือเครียดก็ วันที่ ปถเข้ามาตรวจค้นรถนั่นแหละครับก็เลยได้โกนผมไปครับ
ทำไมถึงโกนฮะ
ผมมีความเชื่ออย่างคือถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องไม่ดีเข้ามาในชีวิตผมก็จะทำเงี้ยครับ ก็เป็นการปลงอะครับ
ครับเอ่อได้คุยกับพ่อแม่น้องชมพู่บ้างไหมฮะ
ตั้งแต่เผาน้องไปก็ไม่ค่อยได้คุยกันครับ
ปกติสนิทกันไหมครับ
ก็สนิทแบบกับพี่น้องครับคือถ้าเขามีเรื่องอะไรที่อยากให้เราช่วยเขาก็จะเข้ามาหาที่บ้าน
อืม เอ่อพอดีวันนั้นที่ผมคุยกับลุงในรายการโหนกระแสนะฮะผมผม
ครับ
ผมไม่ได้ถามลุงว่าลุงเองสนิทกับน้องชมพู่ขนาดไหนลุงช่วยตอบผมหน่อยได้ไหม
ก็สำหรับน้องชมพู่นี่ก็คือ ทุกครั้งที่เขาอยากจะมาเล่นบ้านลุงเขาก็จะบอกกับป้านะครับป้าเป็นคนไปรับไปบอกไปเล่นกับลุงไปไปไปบ้านลุงไปบ้านลุงอะไรประมาณนี้ครับเขาจะอ้างชื่อลุง
สนิทกันมากเหรอฮะ สนิทกันไหมสนิทกันไหมฮะ
นะครับ ก็กับน้องชมพู่ก็สนิทครับแต่ส่วนใหญ่แล้ว ลุงจะไม่ค่อยได้อุ้มเท่าไหร่ ครับ
อืมผมถามย้อนอีกครั้งหนึ่งลุงคิดว่าน้องชมพู่เดินขึ้นไปบนเขาเองได้ไหม
อันนี้ตอบผมตอบไม่ได้ครับแต่ แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาก็พูดไปต่างๆนานาครับ
ลุงตอบไม่ได้เหรอว่าน้องชมพู่มีโอกาสจะเดินไปบนเขาได้ไหม
คือตอนแรกที่ผมไปเห็นสภาพตรงที่น้องชมพู่อยู่น่ะ ผมมีความมั่นใจว่ายังไงน้องก็ขึ้นไปเองไม่ได้ครับเพราะมันสูงมากครับ
อืมแล้วตอนนี้ล่ะฮะ
ครับ ตอนนี้ก็ ก็ยังมั่นใจอยู่ครับว่าน้องไม่น่าจะขึ้นไปเองได้ครับ
น่าจะมีคนพาขึ้นไป
ครับ
ถูกไหมฮะอันนี้คือยังยืนยันคำตอบเดิมที่เคยมานั่งคุยกับผมเพราะวันนั้นลุงบอกผมลุงมั่นใจว่าน้องไม่มีทางขึ้นไปเองได้
ครับ ครับ ใช่ครับเพราะว่า
วันนี้ก็ไม่มีมีลังเลไหม
ไม่ลังเลครับเพราะว่า ผมก็มีความรู้สึกว่า บริเวณที่น้องขึ้นไปอยู่น่ะ มันเป็น ตอนนั้นหญ้ามันไม่เขียวแบบนี้นะครับตอนนั้นมันจะที่โล่งๆอากาศก็ร้อนมากวันนั้นน่ะ ผมว่าถ้าน้องขึ้นไปคงไม่ไปถึงจุดนั้นแล้วครับถ้าไปเองอ่ะ
คิดว่ามีคนพาขึ้นไปนะฮะ
ครับตอนแรกผมก็ยังมั่นใจอยู่ว่ายังไงก็ต้องมีคนพาขึ้นไป
อืม
ทุกทุกวันนี้ก็ยังคิดอยู่ครับว่ามันต้องมีคนพาขึ้นไปครับ
ครับกลัวไหมครับว่าหลักฐานทุกอย่างของทางตำรวจเนี่ยจะชี้มาที่ลุงแล้วลุงจะกลายเป็นผู้ต้องหา
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันเมื่อกี้เมื่อกี้เจ้าหน้าที่ก็มาเอาหลักฐานไปเพิ่มครับ
เอาอะไรไปครับ
มาที่บ้านเมื่อกี้เอง มีกระสอบ สองใบถุงมือผ้าสองคู่แล้วก็ขนสุนัขบางส่วนครับ
อ่า คือมาเอาจากบ้านลุงไปนะฮะ
เอาเมื่อกี้นะครับก่อนที่จะ มาคุยกับพี่หนุ่มนี่แหละครับ
พูดคุยกัน อ่า
ครับ
แล้วในรถของลุงในเรื่องที่ว่าเคยมีการพูดกันว่ามีอ้วกของน้อง เคยอัดอ้วกเอาไว้หรืออาเจียนเอาไว้ในรถเนี่ย
มีครับมีอันนั้นมีใช่ครับ
ตำรวจเอง อ่า ตำรวจเอาตรงนั้นไปด้วยไหม
เพราะว่า ผมไม่ได้เข้ามาดูที่รถนะครับพอดีพิสูจน์หลักฐานเขาล้อมโพลิสไลน์ไปผมก็ไม่ได้เข้ามาดูครับ
ครับทางภรรยาเราว่ายังไงบ้าง
แฟนผมก็เป็นกังวลนะครับเขาเป็นกังวลมากกว่าผมแต่ผมก็รู้สึกเฉยๆครับตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเขาจะมาตรวจที่รถเพื่ออะไร
อืม อย่างที่ถามอีกครั้งหนึ่งเนี่ยฮะก็คือสมมติถ้าเกิดว่าทุกอย่างเนี่ยตำรวจบอกว่าโอเคไปตรวจแล้วมี ดี เอ็น เอ ของลุงอยู่ที่ศพของน้องมีเหงื่ออาจจะมีเส้นผมหรืออะไรก็แล้วแต่หล่นอยู่ในบริเวณนั้นลุงจะทำยังไง
ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับถ้าในเมื่อเจ้าหน้าที่เขามั่นใจว่าเป็นฝีมือผมผมก็ต้อง ยอมรับไปตามสภาพอะครับ
อ้าว ยอมรับตามสภาพเลยเหรอถ้าเขาบอกว่ามีงั้นแล้วลุงจะไม่สู้อะไรเลยเหรอ
สู้ก็ต้องสู้ในชั้นศาลใช่ไหมครับถึงจะสู้เขาได้ครับ
อ่า อ่า วันนี้ได้มีการบอกพ่อแม่เขาว่าเราไม่ได้ทำ
ก็ยังยืนยันความบริสุทธิ์ตัวเองอยู่ครับ
บอกพ่อแม่เขาไหม
เพราะว่าเราเองก็รักหลานมากเหมือนกัน
อืม มีบางคนขอโทษนะลุงบางคนเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่ลุงแสดงออกอะขอโทษนะฮะเหมือนกับ
ครับ
เป็น acting อ่ะ สร้างประเด็นขึ้นมาลุงมองเรื่องนี้ยังไงขอโทษที่ผมถามคำนี้นะเพราะมีคนก็พูดแบบนี้ขึ้นมา
ผมผมก็อยากรู้ความรู้สึกคนที่พูดนะครับทำไมมีความรู้สึกอย่างนี้ว่าผม ไปแสดงมันไม่ใช่เรื่อง ภาพยนตร์นะครับว่าเราจะทำแบบนั้นน่ะ
ลุงเคยได้ยินใช่ไหมที่คนมาพูดแบบนี้ลุงเคยได้ยินใช่ไหม
นี่หลานผมทุกคนน่ะ ก็ได้ยินมาบ้างครับแต่ไม่อยากจะไปพาดพิงหรือไปพูดอะไรให้เขาเพราะว่าเขาไม่ได้ เจอเรื่องแบบที่เราเจออยู่ครับ
และบทที่ลุงให้สัมภาษณ์แซนต้องขออนุญาตนะคะ ไม่แบบขยายออกไปเพื่อจะได้ได้เห็นว่า ในขณะที่เกิดเหตุใหม่ๆลุงยังไม่มีสีหน้ามีพิรุธอะไรเลยนะคะอันนี้อันนี้คลิปอันนี้ เพิ่งได้จากเกิดเหตุมาได้ประมาณเดือนกว่าๆเองนะคะเพื่อนๆแล้วจากการที่ลุงให้สัมภาษณ์ยืนยันเห็นไหมว่าการที่ลุงเคยบอกตั้งแต่ต้นว่า เด็ก ขึ้นเองไม่ได้ เพราะว่าลุงอยู่พื้นที่เด็กน่าจะขึ้นเองไม่ได้เพราะว่าอย่างน้อยลุงก็มีความคิดเห็นเหมือนชาวบ้านคนอื่นทั่วไปที่เขาไม่ได้เอ่อ ไม่ได้ไปไปดูสิ่งแวดล้อมข้างนอก แบบอ่าเอ่อเหมือนเรียนรู้อะนะมากอะก็จะอยู่แต่ในหุบในเขาเขาไม่สามารถที่จะไปเรียนภายนอกได้ว่าเด็กคือเขาไม่ได้ไปเรียนพฤติกรรมของเด็กว่าเด็กกี่ขวบพัฒนาของเด็กกี่ขวบกี่ขวบเป็นยังไงได้อะนะฮะนะเพราะตอนนั้นขนาดขนาดขนาดมีอ่าอ่าอดีตอดีตพลเอกอะนะเขามาพูดบอกว่ามันเป็นไปได้ทั้งหมดทั้งสองอย่าง มีโอกาสขนาดนั้น ถ้าลุงเป็น คนทำน้องจริงๆอะ ลุงจะต้องฉวยโอกาสนั้น ตอนแรกที่ให้กับข่าวไปว่าเด็กขึ้นไม่ได้เด็กขึ้นไม่ได้เด็ดขาด พอวันนี้มีแนวโน้มเปลี่ยนไปผ่านมาหนึ่งเดือนกว่าแล้วตัวเองก็ได้เป็นผู้ต้องสงสัยนะกำลังจะเป็นจำเลยในอนาคตด้วยตอนนั้นนะถ้าตัวเองถือโอกาสเพราะว่าตัวเองได้ทำน้องจริงๆตัวเองต้องถือโอกาสเลยอืมน่าผมว่าน่าจะขึ้นได้ด้วยนะเออนั่นน่ะแต่ตอนแรกที่ผมพูดอ่ะน่าจะเป็นเพราะว่าอืมเรารู้จากโลกภายนอกน้อยเกินไปเราไม่ได้ไปหาความรู้เรื่องพัฒนาการของเด็กว่าเด็กขนาดนี้จะทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นได้ไหมนะเราก็พูดตามภาษาชาวบ้านที่เรารู้มานะก็ประมาณนี้เห็นไหมถ้ามันยืนยันได้ว่าถ้าเขาทำเด็กจริงเขาจะต้องฉวยโอกาสนั้นนะเขาแต่เห็นไหมเขาให้สัมภาษณ์กับ หนุ่มกรรชัยอ่ะยังบอกว่า ตอนนี้ผมก็ยังมั่นใจว่าเด็กขึ้นไม่ได้นั่นแหละแล้วจะเห็นว่า พลเอกอดีตคนนี้นะเขาบอกว่า จากเรื่องคดีน้องผลไม้เนี่ยทำให้เจ้าหน้าที่ตรได้รับความวุ่นวายและเสียหายเห็นไหม ว่าอาจจะต้องมีการร้องเรียนอะไรเยอะแยะมากมายถูกประจานอย่างเช่นการที่ ผลาญงบประมาณในการที่ไม่ ไม่ได้จำเป็นอ่ะอย่างเช่นคดีคดีเด็กคนหนึ่งที่ยังไม่รู้ว่าเขาทำหรือไม่ทำเอ่อโหเอาคนมาล้อมบ้านกี่คนนะเอากลุ่มอะไรหานุมงนุมานมาเป็นโอ้ยังกระจับเจ้าพ่อนะเจ้าพ่อค้ายาค้าฝิ่นอะไรเงี้ยนะหรือค้าอะไรก็แล้วแต่เจ้าพ่อข้ามโลกเงี้ยนะบูไปดูดิ เขาแต่ละแต่ละช็อตที่เขามาจับ ลุงมีคดีมาส่งหมายอ่ะ มีแต่อลังการมาอ่าจับขอนไม้แม่สรพีก็โอ้มาเป็นเต็มลานลานแม่สรพีเลยเชียวนะแต่ละอย่างอ่ะมาหือมาหือมาถ้าจะพูดไปอ่ะนะ มันสมควรไหมเจ้าหน้าที่ก็เลยเอ่อถูกเพ่งเล็งเรื่องนี้ด้วยพลเอกอดีตที่มาออกออกออกกับกรรชัยเนี่ยเขาก็ยังบอกว่าเลย มาแก้ต่างให้ด้วยซ้ำไปเห็นไหมว่าเจ้าหน้าที่เขาทำงานจริงมันมันมันเรื่องราวทั้งหมดอ่ะอย่าอย่ามองแบบนั้นนะมันไม่ใช่ว่าจบที่เจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่ถึงจะผิดพลาดอะไรไปมันจะต้องมีคนไปจับต่อก็คืออัยการอัยการจะต้องจับต่อว่าเจ้าหน้าที่ได้ทำอะไรแบบแบบนี่ไหมอะไรประมาณเนี้ยแต่ที่แน่ๆน่าจะเกิดเรื่องวุ่นวายกับเจ้าหน้าที่เพราะคดีนี้นะก็เพราะมึงไม่น้อยเลยนะอีนางหวายนะเจ้าหน้าที่จะต้องขอบคุณมึงไหมเนี่ยอะ